ผมในในโอกาสอะไรเนาะนี่ที่เอามา
ก็คืออยากมาตอบแทนน้ำใจ
โอ้ขอบคุณนะครับก็ดีใจแทนลูกสาวนะครับเนาะโอ้กบตัวเริ่มเลยครับมาจากไหนนะ
พี่ โพไซค่ะ
โพไซอำเภอหรือตำบลหรือหมู่บ้าน
ค่ะอำเภอค่ะ
ฮะ
อำเภอค่ะ
อำเภอ
ค่ะ
อำเภอโพไซโอ้นู่นน่ะนาตาลเขมราชนู่นนะ
ค่ะ ค่ะ
มามอไซค์เหรอพี่
ค่ะ
มากับใครนี่
มาคนเดียว
มาคนเดียว
ค่ะ
มานานหรือยังนี่ครับ
ตั้งแต่บ่ายโมงค่ะ
ตั้งแต่บ่ายโมงโอ้ โหผมเพิ่งมาจากธุระ
ค่ะไม่เป็นไรก็ตั้งใจมา
อ่าเอามีมาเรื่องอะไรครับมีกระเป๋าเยอะแยะเลย
อ่า
มาแต่ใส่อีกนี่เออมาแต่ใส่อีก
คือ <laughs> เอากบมาฝากพี่แล้วก็ต้นไม้แล้วก็ <laughs> ของที่สวนค่ะ เอามา
โอ้เอาของมาฝาก
ค่ะ
โอ้ขอบคุณหลายๆ
มีกบ
โอ้ผมก็ตกใจหมดนึกว่าจะมาอยู่ด้วยเห็นหอบเสื้อผ้ามีหมอนมีสาดมีเสื่อ
<laughs> ไม่พอดีจะมาพักบ้านน้อง
อ๋อว่าว่าบ้านนน้องนุ่งอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
พี่มามอเตอร์ไซค์คนเดียวเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อมาให้ให้ผมในในโอกาสอะไรเนาะนี่ที่เอามา
ก็คืออยากมาตอบแทนน้ำใจแล้วก็
เรื่องอะไรครับ
คือ ก็ติดตามพี่มาตลอดเป็น เอฟซี
อ่า
พี่
อ่าครับ
แล้วก็แฟนก็เป็น เอฟ ซี
ครับมาอ่า
แล้วก็ค่ะ แล้วก็พอดีช่วงโควิด ลูกสาวมาไม่ได้
อ่า
ก็ประสานงานกับรถพี่ที่ได้มา
เอาเลยโอ้
ค่ะ
ดีใจด้วยนะพี่โอ้น้องเขาอยู่โพไซเหรอครับ
ค่ะ ที่ว่า
อำเภอนู้นก็ได้กลับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยินดีด้วยนะพี่นะแล้ว
ค่ะวันที่สองสิงหาค่ะ
โอ
ที่ว่าหายแล้วว่าจะมาหาพี่
้
แต่พอดีเขาต้องรีบกลับไปทำงานก่อนเลย
อ๋อแล้วคุณแม่เลยมาแทนมาขอบคุณแทน
ค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสจะมาอีกที
อ๋อนึกว่าเรื่องอะไรโอ้ยินดีครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าช่วยกันเพื่อนมนุษย์เราผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้อะตกใจเบิด เห็นมาเต็มของลูกน้องแลนมาบอกครับผมก็เข้าใจว่าสิมาขออยู่น้ำผมว่าของ หัวนั่งห้องไห้ยืนร้องไห้อยู่พี่จอนนี่มีคนมายืนร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ที่แท้ก็คือความปลื้มปิติ
เปล่า ค่ะ
ความดีใจที่ได้เจอจอนนี่มือปราบ
ค่ะ
โอ้กำลังใจน้ำใจที่มีให้ก็เลยเอาของที่สวน
ค่ะ
ที่บ้านที่อำเภอโพไซมาตอบแทน
ค่ะ ค่ะ
โอ้ขอบคุณนะครับ ก็ดีใจแทนลูกสาวนะครับเนาะ
ค่ะ
เขาขึ้นขบวนคันวันที่สองสิงหาใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โหถ้าย้อนกลับไปนึกถึงเรื่องราวนั้นผมบอกเลยผมขนลุกเหมือนกันก็ดีใจที่พี่น้องผมต้องหมดเกือบ สามพัน ชีวิตได้หายดีกลับมาใช้ชีวิตปกตินะครับก็มีเที่ยวมาก็เข้ามาขอบคุณบ้างเข้ามาหาบ้าง
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไร สิ่งที่ผมช่วยเรื่องราวพวกนั้นผมลืมมันไปหมดแล้วนะครับผมลืมเรื่องราว ในที่ผ่านมานั้นไปแล้วแต่ก็ดีใจที่เห็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งได้ ได้มีรอยยิ้มกลับคืนมานะครับได้ผ่านพ้นในช่วงเวลานั้นไปด้วยด้วยกันนะครับโอ้ดูดูครับแววตาดีใจจนร้องไห้นะครับ คุณพี่แกมาจากอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็น มีอะไรบ้างครับพี่อันดับแรกคืออะไรเนาะนี่
อันกบค่ะ
กบเลยเหรอมีกบด้วยเหรอพี่
กบ ค่ะ เลี้ยงเองอะไรแต่พอดีปล่อยลุยทุ่งพอดีมันไม่เคย
โอ้โหกบตัวเบ้อเริ่มเลยครับพี่น้อง
มันไม่เคยอยู่ในที่ขังมันเลยเป็นแผล
ดูดิครับน้ำใจ โอ้โห กบตัวเบ้อเริ่มเลยครับน้ำใจที่มีให้ มาให้ผมป้าตะวันซ่อนนะครับมีกบด้วย
แล้วก็
แล้วก็มีมีอะไรบ้างอีกเนาะ
ตัวนี้ยกไม่ไหวเพราะว่าอ่า
อ๋อ
ค่ะเนี่ยค่ะของในสวนทุกอย่างเลย้ค่ะ
โอ ของในสวนเลยใช่ไหมพี่
ค่ะแล้วก็นี่ผักแล้วก็ต้นไม้ที่พี่อยากให้มาปลูกไว้
อ๋อโอ้โห
มะนาวที่ตอนกิ่งเองค่ะ
สุดยอดเลย
แล้วก็พวกนี้ค่ะอันนี้เป็นหอมเลยแต่คน
อ๋อ
อุป โพไซปลูก
เหรอฮะ โอ้มีมะมีมะนาวด้วยโอ้โหน้ำใจอันสุดยอดเลยครับ
ค่ะเป็นวิจิตรแล้วก็เนี่ย ช้างเผือกแต่พอดีมัน <laughs> ตากแดดให้เขา
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะช้างเผือกค่ะใบบอน
ได้งั้นผมต้องยกลงจากรถไหมพี่
ค่ะยงยงยงอ่าอ่าค่ะ
อ่ะ ยกยกตรงถุงนะครับ อืมยกลงนะครับโอ้น้ำใจนะครับ จากคุณพี่ชื่อคุณพี่อะไรนะครับ
อันตัว อุไรค่ะตัวนี้เป็นเงินเงินไหลมาด่างนะคะ
คุณพี่อุไร โอ้เงินไหลมาด่างนะครับมา
ค่ะแล้วก็เป็น
ขอบคุณมากมะนาว
มะนาวแป้นวิจิตรนะคะ
มะนาวอะไรนะครับ
วิจิตรแป้นวิจิตรค่ะ
แป้นวิจิตร
ค่ะ
คุณ
หมดร้านเลยเหรอ
คุณป้าเอามาฝากคุณพ่อแล้วลูก
อ่ะค่ะ แล้วก็นี้ก็เป็น
ใช่น้ำใจ
อ่าบอนสีช้างเผือกใบบัวใบบอนค่ะ
บอนสี ช้างเผือกใบบอน
ใบบัว ใบบัวค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
ตัวนี้มันอะพริกกันนี้
น้องพาขวัญไปดูสิลูกว่าแลนด์มาร์คร้านคุณพ่อปิดยังไปเอาปลาส้มมาห้าถุง ไส้กรอกอีสานสอง
แต่ตัวนี้ต้อง
นะ
อ่ะ ตัวนี้
แล้วเอาน้ำชามะนาวของร้านกาแฟพี่มาด้วยอีกแก้วหนึ่งเอาน้ำน้ำเย็นๆแล้วเอาน้ำเปล่ามาขวดหนึ่งให้กับน้องคนเสื้อแดงนั่งอยู่นั่นน่ะ ข้างอ่า
ตัวนี้เป็น พี่คงรู้นะคะ
อะไรนะครับ
อันนี้หมามุ้ยอินเดียค่ะ
เออผมก็แล้วจะถามอยู่มันเหมือนหมามุ้ยยังเลย
<laughs> ก็หมามุ้ยอินเดียตัวนี้
เอาเอามาทำอะไร
ตัวนี้ถ้าถ้าถ้ามันตัวนี้จะต้มกินค่ะต้มกินเหมือนถั่วธรรมดาแต่ถ้าตากแห้งตัวนี้จะเอาไว้คั่วแล้วก็ชงเป็นชา สำหรับกะ
เหรอไปถือเป็นสมุนไพรใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
หมามุ้ยอินเดีย
เป็น ค่ะ มัน
ไม่คันนะพี่
ไม่ไม่ไม่ค่ะนี่ปลูกตู้ได้ <laughs> ปลูกที่สวนค่ะตัวนี้มันจะเป็นยาโดบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรออ๋อ โอ้ เหรอเยอะแยะเลย
กระเป๋าค่ะตัวนี้ช้าง
แล้วช้างน้อยอะไรนี่
ช้างน้อยจะมาจากเหนือตัวนี้กระเป๋าก็ให้
อ๋อ โอ้ขอบคุณมากพี่สุดยอดเลย
จากเหนือเพราะว่าแฟนอยู่ที่เหนือค่ะ
โอ้น้ำใจไม่น่าเชื่อนะว่าการทำความดีนี่เทวดาเขามองเห็นนะ ว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างบางครั้งสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการมันได้กลับมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะครับนี่ก็คือความรัก น้ำใจมิตรภาพอันสวยงามที่มีให้กันทีแรกผมก็ตกใจลูกน้องมาบอกพี่เจ้านี่ไปดูหน่อยมายืนร้องไห้พร้อมกับรถซาเล้งอยู่ตรงนั้นไม่รู้เป็นเรื่องอะไรแล้วกระเป๋าเสื้อผ้าเต็มไปหมดมีแต่ต้นหมอกต้นไม้มีเสื่อมีหมอนมีผ้าอะไรเยอะแยะผมก็ยุ่งๆเพิ่งเสร็จจากธุระ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นะครับเดินทางมาจากไปดูเขาถมดิน มีโอกาสนะครับพี่น้องเราเดือดร้อนอีกผมก็จะออกมาช่วยพี่น้องเราอีกในโอกาสต่างๆต่อๆไป
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับผมก็อาศัยว่าความมีชื่อเสียงผมในตัวที่ผมมี ทำโดยไม่หวังผลประโยชน์ทำไม่หวังสิ่งตอบแทนสุดท้าย ความดีเหล่านั้นมันผ่านมาหลายเดือนแล้วนะผมก็ยังไม่ได้กำลังใจดีๆเห็นไหมฮะผมยังเชื่อเรื่องของกรรมดีกรรมดีกรรมชั่วมันมีจริง
เพิ่งมีโอกาสค่ะ
นะครับ ครับหลังจากผมช่วยเหลือชาวบ้านเรื่องราวพวกนั้นผมไปจับโจรอยู่ครั้งหนึ่งผมคุบคอเขาหากเขาสู้ผมวันนั้นผมก็คงสู้ไม่ได้ผมอาจจะโดน
ค่ะติดตามพี่อยู่ค่ะ
โดน ทำให้ชีวิตร่างกายหรือชีวิตร่างกายผมอาจจะได้รับอันตรายก็ได้แต่ด้วยคุณความดีผมก็ยังเชื่อมาโดยตลอดบุญญาบารมีขององค์ปู่ย่านาคราชที่ผมเคารพนับถือ
ค่ะ
ก็ดลให้ผมได้เจอแต่สิ่งดีๆมีอะไรที่ปกป้องผมอะไรที่ผมตลอดนะครับก็เช่นกันกับเรื่องราวเหล่านี้ที่ผมได้รับ นะครับ ก็หวังว่า เรื่องราวนี้ก็สะท้อนไปถึงน้องๆที่ติดตามพี่จอนนี่ ทำดีคิดดีทำไปเถอะครับ ตัวผู้อื่นไม่เห็นแต่เทวดาฟ้าดินเขาเห็นอย่างเช่นที่ผมยืนอยู่บนเส้นทางของการทำความดีมาโดยตลอดผมอยู่บนโลกโซเชียลมาสิบปีนะพี่โด่งดังในโซเชียล ผมก็มีชีวิตอยู่ในบนพื้นฐานของผมเป็นแบบนี้ จนวันหนึ่งผมมาโด่งดังมากๆผมก็เอาความโด่งดังผมนี่แหละมาช่วยชาวบ้านอย่างเช่นประตูบานใหญ่บานหนึ่งของผมที่คนรู้จักและติดตามมากๆหากผมไม่ออกมาช่วยคนมาช่วยชาวบ้านเลยผมก็ยังคงมองว่าตัวเองเฮ้ยไม่รู้จะดังมาทำไม
ค่ะ
แต่พอเราคิดดีทำดีประกอบคุณงามความดี สิ่งดีมันก็ตอบกลับมาอย่างที่ณเวลานี้ที่ผมได้รับผมได้รับต้นมะนาวอย่างนี้
ค่ะ
ผมได้รับตะกร้าสมุนไพรขนาดใหญ่อย่างนี้ผมได้ได้รับกบเป็น เป็นเข่งอย่างนี้นะครับก็ดีใจและก็เห็นน้ำใจ ของคนไทยด้วยกันของคนอุบลด้วยกันของคนที่เราเคยช่วยเหลือกัน
ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดเลยไม่ได้คิดมาก่อนนะครับไม่เคยถามถึงนะครับเพราะว่าสิ่งไหนที่เราคิดดีทำดีแล้วมันผ่านผลไปอย่างเช่นการที่ผมช่วยเหลือชาวบ้านบรรเทาทุกข์บำบัดทุกข์บำรุงสุขในการช่วยเหลือจับกุมผู้ร้ายในหลายๆพันคดีหลายๆหมื่นคดีที่ผ่านมาผมก็จะลืมไปหมดอย่างวันก่อนนะครับผู้ต้องหารายหนึ่งก็ยังถือเอาเอาน้ำมาหวัดดีผมขนมพาครอบครัวมาว่าเขาบอกว่าเขากลับตัวเป็นคนดีแล้วเขาเปิดร้านข้าวมันไก่อยู่ที่ที่ที่หนึ่ง
ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ด้วยว่าเขาก็บอกว่าไม่ต้องลงนะพี่ผมมาด้วยความรักเคารพพี่นะฮะ อ่ะเอามา อ่ะเดี๋ยวผมตอบแทนนะครับพี่น้ำใจผมคืนนะทีนี้พี่นี่คือชามะนาวร้านผมนะ สงสัยร้านยังไม่ปิดนะ
ขอบคุณค่ะ
ถามคุณป้าของที่ผมขายดีมากนะป้านะ นะพี่นี่คือมีปลาส้มเอาไปทอดอร่อยๆสินค้าขายดีไส้กรอกอีสานแหนมซี่โครงหมู
โอ้ขอบคุณค่ะ
นะครับ อ่าตอบแทนคืนตอบแทนคืน
อะไรอะคะ
ต้นบอนอะไรไม่รู้ลูกมันมีหนามนะแผ่นดินมันมีหนามระวัง
ช้างเผือกใบบอนค่ะ
อ่างั้นก็เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มีให้
ค่ะ
นะครับและผมก็สัญญาจากใจต่อจากนี้ไปว่าผมจะประกอบคุณงามความดีต่อไปเพื่อตอบแทนพี่นะครับ
ค่ะ
ผมจะตั้งใจทำดีคิดดีทำดีต่อไปหากผมสร้างประโยชน์ให้ประชาชนและสังคมไม่ได้ผมก็จะไม่สร้างปัญหาก็พอ สำหรับคลิปนี้ เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจหลายๆอย่าง ขอทุกท่านที่รับชมคลิปนี้พบเจอแต่ความสุขกายสุขใจร่ำร่ำรวยๆครับ จากใจคุณป้าคนหนึ่งและจอนนี่มือปราบอินดี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ